โครงงาน Gentlemen and Lady แอล จี บี ที We Are Equal เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาศาสตร์แห่งแผ่นดิน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมรณรงค์ในหัวข้อความเท่าเทียมทางเพศผ่านโปสเตอร์ สอดคล้องกับหัวข้อโครงงานที่ว่า Sustainable Development Goals เรื่องที่ ห้า Gender Equality หลักการและแรงจูงใจที่เลือกทำโครงงานนี้ สืบเนื่องมาจากปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเพศในสังคมไทย ยังเป็นประเด็นที่ทุกคนให้ความสนใจ และยังเป็นข้อสงสัยในบทบาทหน้าที่ของแต่ละเพศ รวมไปถึงการที่เพศทางเลือกยังไม่เป็นที่ยอมรับมากนักในสังคมไทย ทางผู้จัดทำจึงมีแรงจูงใจที่จะยกหัวข้อความเท่าเทียมทางเพศขึ้นมาขยายความให้ผู้อื่นได้เข้าใจ และหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้กันมากขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับความเท่าเทียมทางเพศต่อบุคคลอื่น สอง เพื่อร่วมรณรงค์ให้นิสิตและบุคลากร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนคร เห็นความสำคัญของปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเพศ โดยมีการเจาะกลุ่มเป้าหมายเป็นนิสิตคณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมโยธาค่ะ ขั้นตอนในการจัดทำโครงงาน หนึ่ง กำหนดหัวข้อโครงงานให้ตรงกับขอบเขตการจัดทำโครงงาน ซึ่งได้ข้อสรุปออกมาเป็นหัวข้อความเท่าเทียมทางเพศ สอง วางแผนรูปแบบและหาแรงบันดาลใจในการจัดทำโครงงาน โดยโครงงานนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากข้อความในทวิตเตอร์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความเท่าเทียมทางเพศ ทำให้ผู้จัดทำสนใจที่จะขยายข้อมูลเรื่องนี้ให้มีความชัดเจนขึ้นในมุมมองของคนรุ่นใหม่ สาม ผู้จัดทำเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับความเท่าเทียมทางเพศ และคัดเลือกปัญหาต่างๆที่เป็นที่สนใจในสังคมไทย จากนั้นจัดทำโปสเตอร์ทั้งหมด สี่ ปัญหาที่ได้คัดเลือกมา และนำโปสเตอร์ที่จัดทำเผยแพร่ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ผลสรุปของโครงงานนี้ มีผู้ให้ความสนใจกับโปสเตอร์ที่เผยแพร่ผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยการกดไลค์จำนวน ห้าสิบสาม คน กดแชร์ เก้า คน ซึ่งถือว่าบรรลุความสำเร็จเชิงปริมาณที่ตั้งไว้ สุดท้ายนี้กลุ่ม Freedom ซึ่งเป็นผู้จัดทำโครงงาน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆท่านจะหันมาให้ความสำคัญกับปัญหาความเท่าเทียมทางเพศในสังคมไทย เปิดใจยอมรับและให้โอกาสเพศทางเลือกได้มีจุดยืนที่ชัดเจนขึ้นในสังคมไทยต่อไป